ที่จะโดนนะไม่ต่ำกว่าสาม โอเคไหมไอคนที่ตัวไอคนที่ยืนยันอะไรในคดีเนี่ยตัวตัวโดนเลย และไอคนที่ดูแลสำนวนเนี่ยก็ตัวโดนเช่นกัน ผมกระซิบเบาๆนะเดี๋ยวกลัวคนอื่นได้ยินเบาๆ คือเอาเป็นว่าตัวหลักๆอะโดนแต่ตัวรองๆอะมีหลุดบ้างเพราะว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดโดยตรงอาจจะรับรู้รับเห็นแต่ไม่รับทราบแค่โทรไปคุยอะไรอย่างนี้ อยากทราบว่าเสี่ยสมพงษ์เกี่ยวข้องไหมผมก็ไม่ตอบว่าเกี่ยวข้องไหมแต่ว่า ดีไอกำลังเรียกมาสอบเดือนมีนาคมโอเคนะเรื่องเสี่ยสมพงษ์นะครับฟังทีเดียวจบเลยนะเดือนมีนาคมมีดีไอเรียกมาสอบนะครับ ห้าคนบนเรือด้วยช่วยกันให้ให้ความเท็จถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้ว สุดซอยครับท่านครับผม สุดซอยหรือซอยสุดๆอะไรแบบนี้ก็ได้อยู่นะ <laughs> รู้กันแค่เรา ใช่ครับ ประเทืองเสร็จแน่ <laughs> ครับ มีพิรุธตามนั้น พิรุธอะไรบ้างเดี๋ยวว่ากันไป เราไม่อยากเปิดตอนนี้เดี๋ยวแกจะตื่นขึ้นกระโดดลงน้ำแล้วหนีลงทะเลไป หัวกันแต่งเรื่องโอ้โหมันร่วมกันแต่งเรื่องเลยครับแต่เรื่องอ่ะ มันไม่เนียนไง มันแต่งเรื่องไม่เนียนเขาจับได้ เออแต่งไม่เนียนแล้วเขาจับได้แล้วแต่ยังไม่ยอมรับไงหน้าด้าน เออ ทั้งคนบนเรือทั้งคนนอกเรือและแถมยังเออ เจ้าหน้าที่ทุกทำคดีอีกสุดยอด ถูกต้อง ถูกต้องครับตอนนี้เรื่องราวบนเรือ มันรวบรวมเป็นสตอรี่ใหม่ทั้งหมดแล้ว แล้ว ไม่ใช่รวบรวมอย่างเดียวนะ จริงๆผมจะบอกว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยสามารถตั้งเป็นคดีใหม่ได้เพราะเขามีเขามีพรบดูแลอยู่แต่ผมไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นพรบอะไร เขามีพรบในส่วนของกรมบังคับคดีสามารถตั้งคดีใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตใดๆทั้งนั้นนะครับ สามปีอยู่สบายกันพอแล้วถึงเวลาอยู่ลำบากถูกต้องครับคุณ อ่าคุณพรทิพย์ ถูกต้องเลยครับขอบคุณครับสำหรับใจส้มนะครับคุณแอปเปิลขอบคุณนะครับ คุณอัดบอกจะมี นักอาชญาวิทยาหญิงมาช่วย ดี เอส ไอ เป็นยังไงครับ โอ้ตอนนี้ผมพูดตรงๆนะ นักอาชญาวิทยาเนี่ยทั้งไทยและต่างประเทศคับคั่งเลยนะ มาช่วยวิเคราะห์มุมมองความคิดอากัปกิริยาอาการของพวกคนทั้งหมดที่เอามาสอบ ครับผม ภาวนาให้ความจริงปรากฏในเร็ววัน ตอนนี้ความจริงมันปรากฏประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือรวบรวมแล้วส่งส่งทำสำนวนเพื่อจะเพื่อจะดำเนินคดีนั่นเอง ขอบคุณนะครับสำหรับอ่าอะไรเอ่ย หัวใจฉัน เบิร์ตจะโดนด้วยไหมเบิร์ตโดนด้วยไหมนี่ในส่วนของเบิร์ตที่ผมยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมแจ้งนะ แต่ถามว่าเบิร์ตมีส่วนในการกระทำความผิดไหมไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนแต่อาจจะไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดแต่การไม่ได้พูดความจริงมันมันไม่ได้มีความผิดอะไรนะไม่ได้มีความผิดอะไร สวัสดีครับคุณเล็กเอ่อเบิร์ตมีส่วนกระทำความผิดไม่มีโทษคือเบิร์ตอ่ะ การกระทำความผิดโดยตรงของเขาไม่มีแต่อาจจะไม่ได้พูดข้อเท็จจริงบางอย่างที่มันไม่ได้มีส่วนสำคัญในคดีความผิดผมผมน่าผมคิดว่าน่าจะไม่ถึงหรอกครับ ไม่น่าจะถึงกับความผิดหรอก ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับขอบคุณนะครับ ตอนเนี้ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมันกว่านี้เยอะ อาทิตย์หน้าจะมันกว่านี้เยอะ เพราะว่า พี่ยักษ์จะกลับมาจากอเมริกานะครับพร้อมกับ ไฟล์วิดีโอ ไฟล์วิดีโอที่มันเป็นภาพรูปดาวดาวเทียมทั้งหมด ผมเชื่อว่าตอนนี้พี่ยักษ์คงรู้เรื่องอะไรไปเยอะแล้วแหละ เบิร์ตคงบอกความจริงกับเจ้าหน้าที่ ที่โมไม่พูดอะไร ให้กับเบิร์ตครับผม ผิดตรงที่รู้แล้วไม่พูดไง รู้แล้วไม่พูด การรู้แล้วแล้วแล้วไม่พูดเรื่องจริงเนี่ย ผมถามว่ามันเข้าข่ายหรือเปล่า เอ่อ แต่มันต้องดูความจริงนั้นนะมันมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าไง มันต้องดูด้วยนะว่าความจริงอันนั้นมันมีผลกระทบอะไรไหม แต่ถ้าเขาอาจจะโดนกดดันหรือโดนข่มขู่มาก็เป็นไปได้ที่จะส่งผลให้เขาไม่มีความผิดนะเพราะว่าเขาถูกกดดันแล้วเขาอาจจะกลัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ ทำไม ทำไมอยู่เฉยๆบิ๊กโจ๊กออกมาพูดอาจารย์ปานเทพเดินเกมผิดที่ทำไมไม่กลับไปตำรวจ คือผมจะบอกว่า คือต่างคนต่างทำงานท่านบิ๊กโจ๊กอาจจะวิเคราะห์วิจารณ์มาแบบนั้นแต่ ลองให้อาจารย์ปานเทพไปเดินกับตำรวจดิเขาทำหรือเปล่าล่ะเขาไม่ทำไงเมื่อไม่ทำก็ต้องหาวิธีทางอื่นไงแต่การเดินเกมอันนี้มันเป็นเกมของพี่อัจฉริยะนะร่วมมือกับอาจารย์ปานเทพและบ้านพระอาทิตย์มันก็เลยมาลงตัวที่ตรงนี้ ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าปิดบังความจริงไหมครับกรณีเบิร์ต เอ่อ มันต้องมันต้องดูนะว่าสิ่งที่เขาปิดบังอ่ะเป็นสาระสำคัญในคดีหรือเปล่า นะครับ มันต้องดูนะ อืมมันต้องดูนะครับ ไอ้สิ่งที่ปิดบังปิดบังเรื่องอะไรปิดบังเรื่องรับงานอะไรอย่างเงี้ยหรอปิดบังมันต้องดูว่าเรื่องอะไรครับตอนนี้คุณเบิร์ตยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกมาพูดนะว่าสิ่งที่เขาปิดบังมันคือเรื่องอะไรไงผมก็เลยยังวิเคราะห์ไม่ได้ต้องรอให้เขาพูดออกมาก่อน เท่าที่ได้ยินมาเบิร์ตไม่ใช่คนรักที่ดีจริงหรือเปล่าคะเอาเอาเอาเป็นว่า ผมขอใช้คำว่าอดีตคนรักแล้วกัน อดีตคนรักนะครับ แต่เท่าที่ผมได้ยินเรื่องมาก็ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ไม่ขอลงรายละเอียดนะเพราะมันเป็นการพาดพิงให้เขาเสียหายผมขออนุญาตไม่พูดนะในส่วนของเบิร์ตนะ เอาเป็นว่าเขาก็ผู้ชายมีดีมีเลวอ่ะเราก็ไปคิดเอาเองนะเขาไม่อาจจะไม่ไม่ใครสมบูรณ์ไปทุกอย่างหรอกครับผมผมลง detail ไปกล่าวหาให้เขาเสียหายไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะฟ้องหมิ่นประมาทไม่ได้นะ เคเจอเลือดอะไรครับ อะไรนะเต เดเจอเลือดอะไรครับ เพราะว่ามีตำรวจสิคะพูดไม่มี ทำคดียังเป็น ยังแป๊บเดียวว่าเสร็จแล้ว เขารีบทำคดีเพราะว่าเขาต้องสรุปสำนวนให้ไวไงให้จบให้เร็วเพื่อให้มันดูเท่ไง แต่สุดท้ายก็ไม่รอบคอบมีช่องโหว่เต็มไปหมด เกิดเป็นคนมีทั้งดีและไม่ดีเราไม่ว่ากันครับผมใช่ กฎแห่งกรรมยุติธรรมขอให้น้องโมได้รับความเป็นธรรมเร็วๆนี้ครับผม ผมว่าเบิร์ด ดีแค่ไม่ใช่ไฮโซ คือบางมุมมันอาจจะดีสำหรับเราไงแต่บางมุมมันอาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นผมว่าผมก็ตัดสินเบิร์ดไม่ได้นะเพราะผมยังไม่รู้จักเบิร์ดเลยผมยังไม่รู้จักเบิร์ดดีนะผมขอไม่อนุญาตวิจารณ์เบิร์ดนะแต่เท่าที่เรารู้เนี่ยผมยังเห็นแค่รู้ว่าเขาไปเป็นพยานให้กับคุณเอ็กซ์ อีกฝ่ายหนึ่งแค่นั้นเองแต่ไอ้ข้อที่มันจะดูว่าเขาเป็นคนแย่เนี่ย อันนี้ยังยังไม่ขอวิจารณ์นะเพราะว่ามันยังไม่มันยังไม่มันยังไม่ชัวร์ อืมมันยังไม่ชัวร์นะ เบิร์ดแค่คนธรรมดาครับผมใช่แค่คนธรรมดาไม่สามารถบินได้เหาะเหินเดินอากาศก็ไม่ได้ครับผมเข้าใจเลย ไม่ต้องดูคนอื่นครับดูตัวเราก็พอแล้วบางทีเราก็ดีบ้างไม่ดีบ้างไม่ว่ากันใช่ครับผม คนเรามีทั้งดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอามุมดีๆไปใช้กับใครและเราจะเอามุมไม่ดีไปใช้กับใครครับถูกต้องแล้วครับ ทำไมทนายจุกกู้พูดจาไม่น่าฟัง ขวางลำตลอดก็ธรรมดาครับ ก็เขาเป็นเขาเป็นทนายแปลกๆเขาก็ขวางลำมันก็แปลกสมอยู่แล้วก็สมกับเขาอยู่แล้วครับก็ ผมไม่ค่อยอยากจำส่วนเขาเอามามาใส่สมองนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลลกสมองเลยไม่ค่อยให้ราคาเท่าไหร่ เห็นแต่ตัวเห็นแก่ตัวเอาตัวรอด ถ้าในมุมนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะเห็นแก่ตัวเอาตัวรอดก็เป็นก็อาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับ แต่ผมเองผมเองก็ไม่รู้เหตุผลนะที่เขาเอาตัวรอดแล้วไม่ออกมาพูดนะมันเป็นเพราะอะไร อืม มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้และไม่เห็นนะ ก็ต้องรู้ก่อนว่าเขาไม่ออกมาพูดเพราะอะไร ใช่ครับ เอ่อพี่น้องก็คิดเหมือนที่นี้แหละครับทนายแปลกๆก็ต้องพูดแปลกๆใช่ครับ มาไลฟ์นานหรือยังคุณนินาผมมาได้ประมาณ ประมาณยี่สิบนาทีครับประมาณยี่สิบนาที เป็นการย้อนคุยเรื่องเก่าๆนะเป็นการย้อนคุยเรื่องเก่าๆเรื่องเรื่องเดิมๆนะครับว่าเรา ตรวจสอบเรื่องเรื่องคำให้การต่างๆเรื่องการพูดของคนบนเรือว่ามันเท็จหรือจริงอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นครับ เราเห็นแต่มุมเห็นแก่ตัว เห็นแก่วายกับกระดาษสี ครับ หมายความว่าไงเอ่ยครับคุณแจมศรีรักษ์เราเห็นแก่ตัวเห็นแก่วายเห็นแก่กระดาษสี พูดได้ดีจังค่ะเลยเลยค่ะไม่ให้ราคาถูกต้องครับ อะไรที่เราฟังแล้วเราไม่จรรโลงใจเราก็ไม่ให้ราคาเขาแค่นั้นเองครับไปเก็บมาคิดเปลืองสมองเปลือง memory ในสมองครับไม่เก็บหรอกครับ เราจะสมองของเราจะต้องเก็บข้อมูลที่มันเป็นเรื่องดีที่มันจรรโลงใจและสร้างสรรค์สังคมอะไรที่เป็นข้อมูลรกสมองก็ช่วยกด delete ออกไปซะ ครับ อยากฟังเรื่องคุณไอซ์เกี่ยวข้องยังไงอ๋อแป๊บนึงนะครับล่าสุดมีไอซ์อ๋อโอเคโอเคเรื่องพิมรี่พายเกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะคะอ๋อเดี๋ยวพิมรี่พายรอแป๊บนะครับพิมรี่พายมีอะไรกับไม่ทันข่าวไม่อยากให้พูดถึงทนายบางคนครับ พอน้องเห็นที่เขาทนายชุดกู้ ก็ยัง ก็เลื่อนเปิดผ่านไปเลยใช่ครับแป้งกระดาษสีทรายสีเทาสีม่วง <laughs> คุณแจมผมฟัง ผมคงไม่เข้าใจว่าคุณกำลังสื่ออะไรผมอาจจะตามไม่ทันต้องขออภัยพอดีผมคิดเรื่องอื่นอื่นอยู่ก็เลยไม่มีเวลาที่จะมานั่งหาคำตอบ กระดาษสีกระดาษทรายสีแดงสีเทาสีม่วงเนี่ย โดนขู่ไงแต่ถ้าได้ละได้คุยกับน้องคง คงไม่ถึงกับชีวิตอ๋อครับผม อ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวคุยกับเรื่องคุณไอซ์นิดหนึ่งนะ ไหนๆก็มีคนเปิดประเด็นนี้มาแล้วผมขอคุยเรื่องคุณไอซ์นิดนึงคือเอาเอาตรงๆเลยนะเรื่องคุณไอซ์นะคือ ในวันที่ในวันที่เกิดเหตุอ่ะ คุณไอซ์อ่ะโทรหาอ่าหาคุณคุณปอแค่นั้นเองแต่โทรหาเยอะไปนิดนึงแต่เรื่องอะไรเนี่ยยังไม่ถูกเปิดนะเดี๋ยวรอให้สอบก่อน